บลูล็อกนิโอโก4 288 มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่า Death Game หรือแปลไทยเลยคือเกมแห่งความตาย เมื่อในตอนนี้บาสซาร์ดเหมือนเช่นได้ถึงจุดสิ้นสุดของอิงาราชิ จากนั้นเสียงโฆษกก็ได้พูดออกมา ใช่งั้นเรามาลุยกันต่อเลยดีกว่า กับผู้ที่ได้เข้ามาแทนที่กุรุมุอิงาราชิ เขาคนนั้นมาพร้อมกับแว่นและสไตล์การเลี้ยงลูกที่ทรงพลัง นักเตะของบาสซาร์ดมือเช่นหมายเลข 15 ยูกิมิยะเคนยูลงสนาม จากนั้นภาพก็ตัดมาหาตัวของยูกิมิยะ ตัวเขาตอนนี้เนี่ยก็ได้ขยับแว่นเล็กน้อย เทวทูตที่นำมาซึ่งชัยชนะในการแข่งครั้งนี้ ได้มาแล้ว สิ้นสุดคำพูดโคตรเบียวนั้น อิซึงิที่ได้ฟังเนี่ยเขาก็ไม่คิดอะไร และจากนั้นเขาเนี่ยก็ได้ทำการวิเคราะห์ จากนี้ไปบาสซาร์ดเหมือนเช่นจะทำการเปลี่ยนตัว นั่นเลยคือการเพิ่มตัวบุกอย่างยูกิมิยะเข้ามา ดังนั้นแล้วฝั่งซ้ายของสนามจะเพิ่มพลังในการบุกทะลวงเข้าไป แทนที่การเล่นแบบเดิมเลยคือ การป้องกันของอิงาราชิ นี่คงเป็นคำสั่งของ master เพื่อจบการแข่งในครั้งนี้ จากนั้นตัวของอิซึงิก็ได้พูดจาทักทายยูกิมิยะ ลุยกันเลย ยูกิมิยะที่ได้ฟังคำพูดนั้นก็ได้ขานรับ Egoist พร้อมกับที่นะตอนนี้อิซึงิก็ได้คิดในใจ แบบนี้เนี่ยถูกต้องแล้ว ตัวเราไม่ต้องการสิ่งอื่นใดนอกจากชัยชนะ เพราะฉะนั้นแล้ว ผลลัพธ์ที่เราต้องการเลยคือ แค่ชัยชนะเท่านั้น จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาผู้รักษาประตูอย่างอากามารุ ตัวเขานะตอนนี้กำลังกะเตะบอลส่งไปหาผู้เล่นของบาสซานเหมือนเช่น เพราะฉะนั้นแล้วต้องมีแต่ชัยชนะเท่านั้น บาสซานเหมือนเช่น สิ้นสุดคำพูดนั้นลูกก็ได้ถูกส่ง และเหมือนลูกที่ได้ส่งมานั้นจะตกมาหาขาของยูกิมิยะ อิซึงิที่เห็นแบบนั้นก็ได้คิดในใจ ลูกส่งนั่นที่ได้ส่งมาตรงนี้ นั่นคือจุดที่มีเราและไกเซอร์ ดังนั้นแล้วพวกเรา3คนสามารถสร้างความสัมพันธ์ และนำไปสู่การทำลาย Three-way relationship ความสัมพันธ์ 3 ทางที่นำไปสู่ชัยชนะ ขณะที่อิซึงินั้นกำลังวิเคราะห์อยู่ยูกิมิยะที่กำลังพุ่งตัวมาเนี่ยตัวเขาก็ได้ส่งบอลไปหาไกเซอร์ ไกเซอร์ที่รับลูกมาเนี่ยเขาก็เลือกส่งบอลต่อหาอิซึงิ สิ่งนี้คือการต่อบอล 1-2 ของทีมบุกทะลวง จากนั้นอิซึงิก็ได้คิดในใจ เราจะใช้การเลี้ยงลูกของยูกิมิยะบุกทะลวงฝั่งตรงข้าม จากนั้นตัวเรากับไกเซอร์จะตอบสนองกันอย่างรวดเร็วด้วยตรรกะ สิ่งนั้นก็เพื่อการคิดแผนเพื่อการบุกทะลวง จากนั้นภาพของงาก็ตัดมาหาคาราสุฝั่ง PXG ตัวเขาตอนนี้ที่ได้มองการเล่นเนี่ยก็ได้พูดออกมาชิมีพวกหน้าปวดหัวเพิ่มขึ้นมาอีกคนละ จากนั้นคาราสุก็เริ่มใช้ metavision ทำการวิเคราะห์การเล่นของยูกิมิยะ การเลี้ยงลูกที่สุดยอดของยูกิมิยะ street football สามารถทำให้หมอนั่นผ่านสถานการณ์วิกฤตมาได้นักต่อนัก และในตอนนี้เองหมอนั่นก็ได้ทำการประสานงานเป็นทีมกับบาสซาร์ดเหมือนเช่น ซึ่งรวมถึงอิซึงิและไกเซอร์ นั่นหมายความว่าการเล่นในครั้งนี้จะเป็นการเล่นที่ perfect ซึ่งหมอนั่นสามารถผ่านมาได้ ด้วยความเร็วระดับนั้นแล้วล่ะก็จุดหมายที่หมอนั่นจะไปเลยคือ แค่ต้องรอ ตัวเราจะออกล่ามันในตอนนั้น จังหวะที่หมอนั่นสามารถผ่านมาได้ จากนั้นตัวเราจะเขมือบเหยื่อ เพื่อขโมยลูกบอลที่จะส่งต่อให้กับอิซึงิสิ้นสุดการวิเคราะห์นั้นคาราสุเนี่ยก็ได้พุ่งไปกะแย่งลูก แต่ว่าจุดที่คาราสุได้พุ่งไปนั้นตัวของอิซึงิเนี่ยก็ได้วิ่งมาพอดีทำให้ในตอนนี้อิซึงิคาราสุเนี่ยก็ได้ชนกันเล็กน้อย และเพราะแบบนั้นนั่นเองตัวของยูกิมิยะเนี่ยถึงสามารถเลี้ยงผ่านคาราสุมาได้ คาราสุที่ได้เห็นเนี่ยถึงเหงื่อตก แม่งเอ้ยไอ้แว่นเวนยูกิมิยะตะกี้คือการ fake ว่าจะส่งบอลให้กับอิซึงิแต่ว่าในจังหวะนั้นใช้อิซึงิเป็นเหยื่อล่อและก็วิ่งตัดตัวเรามา โถ่เว้ยจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาให้อิซึงิที่ได้เห็นการเล่นของยูกิมิยะอิซึงิเนี่ยก็ทึ่งเล็กน้อย หมอนั่นลิงก์เรากับไกเซอร์ได้งั้นเหรอเพื่อทำให้หมอนั่นได้เฉิดฉายแบบนั้นวิเศษไปเลยและแล้วมังงะเรื่องบูล็อกตอนที่288ก็ได้จบลงไปเอาละนะฮะบางคนมีคำถามมากมาย 1 พี่ครับทำไมตอนนี้สั้นจังสาเหตุมันง่ายมากเพราะว่าอาจารย์คนเขียนโนบุระเขานั้นป่วยถึงแม้มังงะในอาทิตย์ก่อนจะงดแต่ว่ามันป่วยเนาะพอคนป่วยเนี่ยกว่าจะหายกว่าจะอะไรดังนั้นแล้วการเขียนออกมาเนี่ยมันไม่ได้ออกมาแบบเหมือนเดิมแน่ๆก็ไม่เป็นไรนะฮะอันนี้288เนาะผมคิดว่าเดี๋ยวก็จะมี 288.5 อีกครึ่งตอนโผล่มาแต่มังงะในตอนนี้ถามว่ามันค้างไหมมันก็ไม่ได้ค้างขนาดนั้นและการเล่นของยูกิมิยะก็คือเหมือนกับบทกำลังจะส่งให้แค่นั้นเองยังไม่ได้มีอะไรที่มันเฉิดฉายมากเกินไปแค่จะบอกว่ายูกิมิยะนั้นเป็นหนึ่งในทีมบุกของบาสตาร์ดมึนเช่นได้ดีคือมันเปรียบเสมือนกับการบุกที่มันหนักขึ้นเว้ยจากในตอนแรกอิซึงิไกเซอร์2คนแต่ว่าตอนนี้มียูกิมิยะเพิ่มดังนั้นแล้วบอกเลยว่าการบุกในครั้งนี้จะบุกหนักมากกว่าเดิมแต่ว่ามันก็จะไปแบบลดในส่วนของการป้องกันที่งาราชีได้ออกไปดังนั้นแล้วถ้าเกิดลินบุกมาทีนึงเนี่ยคนที่สามารถจัดการหรือว่าป้องกันได้ก็จะมีเพียงแค่อิซึงิไกเซอร์ผมคิดว่ายูกิมิยะอาจจะต้องดูอีกทีนึงว่าเขามีความสามารถในการป้องกันมากแค่ไหนแต่โดยรวมแล้วตัวของยูกิมิยะเนี่ยก็มีความสามารถที่แบบไม่ได้ไก่กาอาราเล่แน่นอนโอเคส่วนคำถามอื่นถ้าเกิดใครมีคำถามเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เดี๋ยวผมมีเวลาผมจะมาตอบให้แล้วก็ต้องบอกก่อนนะฮะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะมังงะอาทิตย์หน้าของบูล็อกเนี่ยไม่สิทุกมังงะมันงดดังนั้นเราไม่มีแน่นอนนะครับผมรอ288อีกประมาณ2อาทิตย์แล้วเดี๋ยวเจอกันต่อใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์หรือว่ากดไลค์รวมถึงให้ทิปเราได้ที่ tipme.com ลิงก์ที่ใต้ description วิดีโอนะครับผมก็ในเดือนนี้เนี่ยได้มีคน donate มาแล้วประมาณ374 บาทนะฮะก็เป็นทั้งเดือนสิ้นปีในการปิดปีนี้แล้วก็ยังเป็นเดือนวันเกิดผมด้วยขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ทำการสนับสนุนมาโดยตลอดถ้าอย่างไงแล้วคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมและเดี๋ยวเจอกันนะฮะในวันปีใหม่เลยกับบูล็อกและถ้าเกิดผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะตัดคลิปให้ดูว่าผมไปเที่ยวไหนมานะฮะเป็นคลิปสนุกสนานแบบสั้นๆนะง่ายๆเลยคลิปนี้ขอลาบ๊ายบายครับสวัสดีครับ